น้ำท่านอาบอยู่
สวัสดีค่ะ ช่องเมียเสี่ยปุ๊จ๊วดเดอะซีรี่ย์โอ้ อันนี้เสี่ยปุ๊นะคะวันนี้อาบน้ำ
บ่แต่เมื่อคืน
บ่รอบันไดเนาะ
แต่เมื่อคืน
ปุ่นในห่างอยู่ข้างหลัง เอาคือใส่เสื้อตัวเก่าค่ะในห่าง
มันมาจ้างบ่บ่
สวัสดีค่ะ
บอกราคาบ่ต่อเอาเลยเพิ่นว่า
เอ้า เจ้าภาพมาจากทางไหนเนาะค่ะ มาจากรถแห่เนี่ยค่ะ
บ้านคำนกหอครับผม
มาจากไสนะคะ
คำนกหอครับ
คำนกหอ
ที่ดินทอน
สิรินธรเฮานี่ครับ
อ๋อ
ที่ยี่สิบสี่
งานหยังคะเนี่ย
กงกงบวชลูกชายครับผม
เมื่อใดจ๊ะ
ยี่สิบสี่ตอนแรกครับ
ยี่สิบสี่เอ้าเราคือบ่ทันได้อัน อันมีอายุปานใดคือว่ามีลูกชายฮอดบวชแล้วคือหน้าอ่อนๆอยู่
คนมักม่วนว่าจังซี่ตัวคนมักม่วนบ่มาจ้างได้โดดนี้
คนมักม่วนเพิ่นมักสิบ่เฒ่าเด้อค่ะ เด้อ
เออแม่นอยู่ครับ
อ๋องานบวชเนาะค่ะเนาะงานแรกเด้อเนี่ย
เก็บไว้
งานแรกแหกมาน
ครับผมมันหมานครับ
ค่ะทีมงานกับพักกันเฮ็ดกับข้าวกินเนาะค่ะเมื่อวานนี้ไปถ่ายอันมิวสิกวิดีโอน้องแนนพนิดามื้อนี้เอาไผให้เนี่ยนักร้อง
อาจารย์น้องแนนนะครับ
อ๋อเอาน้องแนนเนาะค่ะเนาะ
แน่นะครับเนาะ
แนนพนิดา
มีมีมีเพจส่งอันนั้นมาครับมีมีรูปแบบว่าอันนั้นบ่ครับ
add
เดี๋ยวเบอร์โทรให้
เดี๋ยวสเพื่อจะ
ค่ะ add ไลน์เสี่ยปุ๊ก็ได้
ในในเพจครับผมครับ
จ้ะ add ไลน์เสี่ยปุ๊นะคะเนาะ
โทรหา
ครับผม
บ่ต่อเลยตินี่ว่าแล้วก็ดีแท้
บ่ต่อหรอกครับ
ผมจะพิมพ์เลย
เฮ็ดงานอยู่บ้านเฮานี่บ่คะ
ครับผมอยู่ช่องนี้ครับผม
อ๋อขายของอยู่ช่องเมกกับเจ๊เจี๊ยบบ่ แถวๆเจ๊เจี๊ยบบ่คะ
บ่ครับเป็นชิปปิ้งครับชิปปิ้งชิปปิ้ง
อ๋อเป็นชิปปิ้งเนาะค่ะเนาะอ๋อค่ะ
สี่ศูนย์หก
ขอบคุณเด้อค่ะ เด้อนั่น
ครับผม
สี่ศูนย์หก
เจ้าภาพที่คิดเห็นรถแห่
หนึ่งหนึ่งสองสาม
แรกๆ ตอนแรกเอาอั่นมาเฮ็ดก็ใส่แก้มหอมมิวสิกเด้ใส่ชื่อลูกสาวต่อมาไอ้จอนนี่ว่าโอ๊ยเปลี่ยนชื่อเอาชื่อโคยเสียกซาวนี่ว่าซั่น
ดังสุดอะครับเขตนี้ก๋วยเตี๋ยว
ที่จริงเราไม่น่าจะเปลี่ยนนะปุ๊นะเราก็จะเปลี่ยนใช้ชื่อโคยเสียกเหมือนเดิมนะ
อืม
ถึงแม้ว่าค่ายโคยเสียกไอ้จอนนี่เราจะเปลี่ยนไปนะ เราจะยุบแต่ว่ารถแห่โคยเสียกบ่ยุบเด้ยังมีอยู่คือเก่า
เอาเดี๋ยวไม่ได้
เดี๋ยวปู add ไลน์อยู่เด้อค่ะเด้อเพื่อได้ให้เจ้าภาพเพิ่นโพสต์นะคะโอ้วันนี้เราอยู่กันเยอะเลย สวัสดีค่ะผู้กำกับแล้วก็น้องแทนนะคะ
ไปตามหาการ์ดก่อนครับดราม่าแล้วการ์ดหาย
ค่ะ ดราม่าอะไรคะ
การ์ดที่ถ่าย
ยังยังเคลียร์กับแฟนไม่จบเหรอคะ
ถ้าการ์ดหายก็ทำอะไรไม่ได้แล้วครับ
เอายังเคลียร์ยังเคลียร์กับผู้สาวไม่จบเหรอคะรู้สึกว่าจะอารมณ์เสียนะผู้กำกับเนี่ย
มันไม่อ่านแชทอารมณ์เสียนะครับ
เอ่อผู้ใดที่เบิ้งคลิปนะคะเด้อแฟนพี่โจ้ถ้าถ้าดูคลิป <laughs> คนที่พี่โจ้คุยนะคะ ให้รู้ว่าพี่โจ้กระวนกระวายหัวใจมากเลยตอนนี้ ไม่เป็นอันกินอันนอนนะคะ รู้สึกว่าจะนอนไม่หลับนะคะ <laughs> โอ้ยดีใจร้ายค่ะมื้อนี้เมียนเจ้าภาพมาจ้างรถแห่จอดไว้ตั้งโดนเนาะทั้งโควิดทั้งอีหยังหลายอย่างบัดนี้อั่นเขากำลังฮิตรถแห่น้อยนำค่ะ รถแห่รถกระบะแต่กี้อั่นเสี่ยปุ๊เราเคยเฮ็ดเด้อค่ะ แต่ว่าก็เอาออกอะนะย้านมันมันบ่มีคนดูแลอะค่ะ
ไทบ้านเราส่วนมากก็เบิ่งในเพจของเฮียเพิ่นน่ะเนาะครับเนาะจอนนี่เราอะนะครับ
จ้ะ ค่ะไอ้จอนนี่กับเสี่ยปุ๊นะ
ครับ ผม
ว่าแค่นั้น
เดี๋ยวนะคะขอดูหน่อย
มีกี่คนครับครับผม
วันที่เท่าใดน้อขออ่านให้เด้อจ้ะ
สี่กุมภา
จำบ่ได้ ฮะ 14 กุมภา
ยี่สิบสี่
24 กุมภางานช่วง
บาย
อันถ้าเผื่อ FC เพิ่นไปสิเฮ็ดจั่งใดคะเนี่ย
ไปใส่
FC เพิ่นเห็นคลิปนี่เพิ่นอยากไป
บ่เฮีย ผมผมเฮ็ดบ่เป็นเดะ
อยากไปม่วนนำเฮ็ดจั่งใดทีเนี่ยเอ้า
เฮียเฮียไป ไปเลยครับเชิญเชิญเชิญครับผมเชิญเชิญครับเชิญเชิญ
ไปได้เลยนะคะเพิ่นว่าเชิญเด้อจ้ะเด้อแต่ห้ามมาตีกันใส่งาน ห้ามตีกันใส่งานนะ รถแห่มันนั่นรถแห่ใหญ่งานน้อยญ้อนว่าหนึ่งเขาตีกัน เพราะว่ามันเสียงมันดังแล้วมันเร้าใจมันม่วนแหมค่ะ คือจั่งบ้านนาแกนี่เวลามีงานมีการถ้าใช้รถแห่น้อยนี่มันมันบ่ขึ้นใจแหม มันเคยได้ใช้รถใหญ่แล้วอะค่ะ
ส่วนมากเขาจะเฮ็ดดนตรีสดกัน
ค่ะ เป็นชิปปิ้งอยู่ที่ช่องเม็กเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
มาเฮ็ดงาน โอ้ ตอนนั้นยังหน้าอ่อนๆเลย ลูกชายเลาบวชแล้ว ลูกชายก็อยู่บ้านบ่คะหรือว่า อั่น
ครับผม
อืม
นี่เนาะครับเฮีย
ขอบคุณ จ้ะ โอ้ ขอบคุณเด้อค่ะเด้อ วันที่ 24 กุมภาช่วง ช่วงบ่ายนะคะ อ่า บ้านคำ คำนกหอ
ครับผม
ช่องเม็ก ตำบลช่องเม็กนะคะ อำเภอสิรินธร โอ้สิได้ไปแห่รถแล้วบัดนี้ ให้ไปนำแหน่เด้อ เอาทีมงานไปได้บ่คะนี่
ไปเลยครับไปเลยไปหลายๆอย่าง
เอาทีมงานกกแต้ไปนำได้อยู่บ่ ขอบคุณเจ้าภาพเด้อค่ะเด้อ อารินเอามาให้เบิ่งข่าวคราวความคืบหน้านะคะ รถ รถแห่ใหญ่ตอนนี้ อั่นก็ซาซาลงแหน่แล้ว ส่วนมากก็จะเป็นรถแห่น้อยอะค่ะ หนึ่งถ้าเจ้าภาพเขาบ่มีกำลังเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็สิว่าแพงแหน่ เพิ่นก็ใช้บริการรถน้อยรถกระบะค่ะ จั่งใดก็ยังรับอยู่เด้อค่ะเด้อ รถแห่โคยเสียกซาวด์ อ้ายจอนนี่นะคะ หรือรถแห่สายจ๊วดออนทัวร์อันเดียวกันนั่นแหละค่ะ สำหรับคลิปนี้ลินก็ลาไปก่อนเด้อ ขอบคุณเจ้าภาพมาก ๆ ค่ะ ที่คิดเห็นเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณเสี่ยปุ๊นะคะ น้ำบ่ทันได้อาบค่ะ โอ้เฮ็ดบาปผัวแรง
รอคือเก่าครับรอคือเก่า
สวัสดีจ้า
คือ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 ในคลิปอยู่ครับ
เออหน้าตาคือคลิปอีเนาะ
แม่นครับเบิ่ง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 เฮียเพิ่นอยู่
จ้ะ จ้ะไปส่งลูก ไปเรียนพิเศษมา
อาจจะประมาณ2-3เนี่ยครับ
โอ้โห
ปัดโธ่
แต่เขาเจ้ายังไปจ้างครับหมอหมอลำนี่สามร้านเลยครับ
อืม โอ้โอ้เห็นเห็น
ที่แรกผมว่าจะเอาหมอลำแต่ว่า
เห็น
มันมันชนกันหลายโพดครับ
ซุ่มเวทีเพิ่นโพสต์อยู่สาม
อ๋อค่ะ
ครับเฮีย
เวทีสาม
แม่นครับ
สามเวที
มื้อนั้นมื้อนั้นผมว่าถ้าไปเอามันมันก็สิอั่นผมเลยว่าแต่ว่ามื้อลงบุญมันบ่มีหมอลำนะครับเขาเอามื้อเดียว
อืม เอามือเดียวกันเบิด
เอา23เลยเขาเอามื้อมื้อนี้
อ่าหมอลำเต็ม
นั่นล่ะครับแต่ว่านาคนาคมันก็ได้ฟังนำจั่งซี้นะธรรมดาไปคิด
เต็มบาท หมอลำ
แม่นอยู่ ส่วนมากหาบ้านบ้านชัยภูมิเฮ็ดจั่งซั้นเดะ
ครับผม
หมอลำสิ่งสามเวทีนะครับ
ค่ะให้นาคฟังนำ หมอลำซิ่งสามเวที
ครับแต่ว่ามื้อมื้อลงบุญอยู่วัดบ่มีเด้อบาดนี้ครับเฮีย
เออ แม่นบ่
ครับ
บ้านไผบ้านมันบ่คะ
บ่เอา บ่เอาบาด
อืมบ่เอาแล้วมันหลาย
แต่ส่วนมากมันจะเป็นแบบวัฒนธรรมเปลี่ยนไปบ่ผมว่าเอามาเฮ็ดเฮ็ดเรือนไผเรือนมันจั่งซี้นะ
จังว่า อื
อ้าวแต่อยู่บ้านก็เฮ็ดจั่งซั้นเดะ ชัยภูมิเฮ็ดจั่งซั้นเดะค่ะ
ครับก็ประมาณแต่ว่าแต่กี้ปกติต้องไปไปโฮมกันอยู่วัดแม่นบ่ล่ะครับมันต้องมี24แต่ว่าเออปกติอยู่บ้านก็จะมีอยู่จั่งซี้แต่ว่าอยู่วัดก็ต้องมีจั่งซี้ครับ
อืม แม่นบุญบ้านนำ
เพราะว่าบ้านบ้านบ้านใหญ่เดะครับแต่ว่า
บ้านใหญ่เคยไปแห่อยู่บ้านใหญ่
อืม
ครับผม
หมู่บ้านจาก จากหลังคาอะคะ กี่หลังคาเรือน
แต่ว่ามันก็แยกเนาะ โอ้ย ผมว่าตั้งแต่อันนี้ก็เกือบ
พันบ่
ผมว่าหลายอยู่เดะครับ เกือบเป็นพัน
หลายๆอยู่
พันพัน
เกือบครึ่งพันพู้นนะครับ พัน
หมู่บ้านใหญ่
อ
บ้านใหญ่ครับ มันแยกืเป็นสองบ้านนะ
ม อืม อืม ค่ะ จั่งว่าล่ะ มื้อสันวันดี มื้อเดียวกัน
ครับเพิ่นสามสามหมอลำล่ะครับมื้อยี่
สามเวที
สาม
สามเวที
สามเวทีนะคะ
รถแห่รถแห่ก็ประมาณสามคันบ่ครับคร่าวๆ
น่าน่าจะประมาณว่าของของผมนี่ของเราอยากอยากเอาปิดท้ายมื้อเพราะว่า
นี่นี่เฉพาะแห่ใหญ่นะ
อืม
ปิดท้ายมันมันอยู่บ้านบ้านท้ายท้ายมันอยู่
โอ้
อืม
บ้านนอกๆหมู่
ครับ
ปิดท้ายแล้วจั่งม่วนครับ
ครับคิดคิดว่าซั้นนะครับ
แม่น
จั่งบ่ฟ้าว
ครับผม
ให้ไปนำแหน่เด้อค่ะ
ไปครับไปครับ
โอเค
ไปครับ
อ้าว
ครับผม
เนาะเนาะ
ครับผมขอบคุณหลายๆครับผม
เอ่อจั่งใดจั่งเบิ่งอั่นจั่งใดจั่งผมทักหา
ค่ะ
LINE หาเฮียครับเนาะครับเนาะ
ได้ได้ครับได้ครับ
อะ ให้ถ่ายรูปนำแหน่จ้ะ ให้ถ่าย ถ่ายรูปมาทางใดรึพระอาทิตย์
เอาเอาเอารถก็ได้เด้อเฮียเนาะ
ทางไหน อะไป ค่ะ ถ่ายรูปหน้าปกเลย เออเดี๋ยวปุ๊
โอ้เรียนบาปกันเลย
ผมผมก็บ่ทันอาบน้ำคือกัน
เอาเลยครับเอาเลยครับ
ไปไหว้คือกันเนาะผมก็ไปไหว้คือกัน
การสาธิต
แต่ว่าเงินบ่เหลือจักบาท
อาถ่ายกับสาธิตเนี่ย เออ พอดีแล้ว หันหน้ามาทางนี้ค่ะ จะได้สว่าง ๆ หน่อยหนึ่งนะคะ ขอบคุณเจ้าภาพใจดีเด้อค่ะเด้อ ค่ะ ขอบคุณค่ะ จอดรถไปทางไหน ทางบ้านไอ้จอนนี่เปล่าคะ จ้า ขอบคุณค่ะ งานแรกแหกมานค่ะ ดีใจหลาย เจ้าภาพนะมาจ้างฮอดเฮือน <laughs> ขอบคุณเจ้าภาพนะคะ
สงกรานต์รีบมาครับเหลือเหลือวันที่สิบห้านะครับ
อะ
สงกรานต์เลยวันที่สิบห้านะครับวันที่
สงกรานต์เหลือแค่วันที่สิบห้า
อืม
อืม สิบห้าเศร้าบ่ายเหรอ
สิบสามสิบสามสิบสี่สิบหกสิบเจ็ดปีแล้วครับสิบห้าเต็มวัน
สามสี่สิบหกสิบเจ็ด ที่จริงตอนแรกอะปกติลินจะไม่ให้รับนะ วันที่สิบห้า อ่า จะไว้ให้ทีมงานเล่นสงกรานต์แต่ว่า ปีนี้มันไม่มีเงินใช้ มันไม่ค่อยได้มีงานนะคะ รับเลยค่ะ รับเลย ปกติสิบ่ให้รับเด้ ให้พากันเล่น อยู่บ้านม่วนๆ.